สามข้อผิดพลาดนะคะที่คนมักจะทำเมื่อเริ่มทำออนไลน์นะคะ คนส่วนใหญ่นะคะพอเริ่มทำออนไลน์ปุ๊บก็อยากที่จะสร้างเพจแล้วก็โพสต์ขายของเลยใช่ไหมคะแล้วพอโพสต์ขายของไปไงไปไงคะร้างเงียบเป็นป่าช้าเลยนะไม่มีผู้ติดตามไม่มีลูกค้าแวะเวียนเข้ามานะคะ ต้องเข้าใจก่อนว่าการทำคอนเทนต์สมัยนี้มันเป็นคอนเทนต์ของการให้ค่ะ การให้ไปก่อนนะคะ ให้คุณค่าอะไรบางอย่างค่ะ ยกตัวอย่างเช่นขายเสื้อผ้านะคะ คุณไปดูได้เลยเพจที่ขายเสื้อผ้าดีๆเนี่ยเขามีการทำคอนเทนต์ที่ให้ประโยชน์ลูกค้า เช่น สาม วิธีแต่งตัวให้ดูขายาว หรือว่าเจ็ดสไตล์แต่งตัวมินิมอลคุมโทนไปคาเฟ่อะไรแบบนี้นะเพื่ออะไรคะ เพื่อให้มันมีการกดแชร์คอนเทนต์ที่มีคุณค่าทำให้การกดแชร์และเกิดผู้ติดตามนะคะ แล้วก็จะมียอดขายมากขึ้นนะคะ และอันที่สองที่คนมักจะผิดพลาดก็คือ มักจะยิง ad โฆษณา พอทำเพจเสร็จปุ๊บก็จะยิง ad เลยค่ะ พี่รีบมากนะ <laughs> พี่ก็จะเออพี่จะยิง ad เลยโพสต์โปรโมทเพจเลยโปรโมทโพสต์เลยนะคะ ก่อนที่จะยิงอะค่ะ ต้องเข้าใจก่อนว่าเรามีหน้าบ้านหรือยังหน้าบ้านก็คือร้านค้าหน้าบ้านเราเนี่ยมันดูดีหรือยังพอเรายิงไปมันคือการขยายหน้าบ้านเราให้คนอื่นเห็น ถ้าหน้าบ้านเราสวยโอเค ยิงไปเลย หมายความว่าถ้าหน้าบ้านเรามีคอนเทนต์ที่ดีมีประโยชน์ยิงได้เลยค่ะ แต่ถ้าหน้าบ้านเราเนี่ยเปิดมายังไม่มีอะไรเลยนะมีแต่โพสต์ขายของหรือว่าไม่มีอะไรไม่ต้องยิงนะคะ ไปทำหน้าบ้านให้ดีก่อนนะคะ ไปโพสต์ให้มีภาพสวยๆนะให้มีคอนเทนต์ที่มีประโยชน์น่ากดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ และข้อผิดพลาดข้อที่สามค่ะก็คือบางทีเราโพสต์ขายอย่างเดียวนะคะ ก็เข้าใจเนาะบางคนโพสต์แต่รูปนะคะ ก็อาจจะไม่มีความมั่นใจในการแบบไลฟ์สดหรือทำคลิปวิดีโอ ทีนี้เราต้องเข้าใจแบบนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราตัดสินใจจะซื้อสินค้าบางอย่างจากสองร้านเนี่ยร้านหนึ่งเนี่ยมีแค่การโพสต์ภาพอย่างเดียว หรือว่าเขียนแคปชั่นอย่างเดียว กับอีกร้านนึงเนี่ยมีการแบบไลฟ์สดทำคลิปวิดีโอ เป็นพี่พี่จะเลือกร้านไหนอะคะหรือแม้แต่พี่เป็น dealer นะคะเป็นคนที่หาเครือข่ายหรือหาตัวแทน เป็นพี่พี่จะเลือกทีมไหนอะคะการไลฟ์สดกับการทำคลิปวิดีโอก็สำคัญมากในยุคนี้นะคะ ดังนั้นลองเอา สาม เทคนิคนี้ไปใช้ค่ะ หนึ่ง คือเริ่มจากการให้ให้คุณค่าให้คอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์ไปก่อน ข้อ สองทำหน้าบ้านให้ดูดีก่อนก่อนที่จะยิง ad โฆษณานะคะ และข้อ สาม ค่ะทำคลิปวิดีโอและการไลฟ์สดประกอบไปด้วยนะคะ ลองเอาเทคนิคไปใช้ได้ผลยังไงมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า coachNui